สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะ น่าจะ อ๊อดน่าจะหายดีปกติแล้วนะครับ อาการเขาดูจะนิ่งๆแล้วนะครับ ดู หูเขาจะ นิ่งๆนะครับ เหมือนจะ ให้เราเข้าใกล้ได้แล้วนะครับผมโอเคนะฮะเราดูในลักษณะและท่าทางก็น่าจะเข้าหาช้างได้นะครับผมก็ วันนี้เราจะย้ายอ๊อดนะครับ มาเดินออกกำลังกายกันนะครับ แล้วก็จะพาเขาไปอาบน้ำดื่มน้ำกันนะครับผมนะ อ๊อดเอ้ย ว่าไงลูก ดีใจฮะดีใจสะบัดเลยนะ นี่นะครับเราก็เขาห้าได้นะครับผมนี่นะครับผม นิสัยดีแล้วนะครับผมตอนนี้นะ วันนี้เราก็จะย้ายเขานะครับ ไปอาบน้ำนะครับไปออกกำลังกายกันตอนเช้านะ ออนนะ นี่นะฮะ <laughs> โอเคนะครับแล้วเราจะพาอ๊อดนะครับ เดินออกกำลังกายกันเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็แวะทักทายคุณศึกหน่อยแล้วนะครับ นี่ คุณบานเราก็ยังไม่ตื่นนะ น่าจะนอนตรงกระท่อมนี่แหละคืนนี้นะครับผม นะคุณศึกว่าไงลูก ว่าไงสุดหล่อ ว่าไงครับสุดหล่อ เก้ายัง ว่าไง ฝันดีเปล่าเมื่อคืนเนี่ยฝันดีเปล่า ฝันดีเหรอฮะฝันดีไหม โอ้โหฝันดีนะครับ คุณศึกเราบอกว่าฝันดีนะครับ ไม่มีรางวัลให้เลยนะคุณศึกไม่มีลูก ไม่มีครับ เราไม่มีรางวัลอะไรจะให้นะครับ ผมนะ คุณศึกนะ เอ้ยเองยังไม่ตื่นนะ รู้อะไรอยู่นะ คุณบานยังไม่ตื่นนะครับตอนนี้ <laughs> คุณบานนะครับนี่ เอาไงนะครับ มาดูหน่อยนะฮะว่า คุณบานนะฮะตอนนี้อยู่ในกระท่อม ไงครับคุณบานตื่นยัง
เดี๋ยวงานรางวัลละโยนลงแล้วนั่นนะ
นี่รางวัลให้ช้างนี่เด้อ กล้วย แก่นเดียวเนี่ย
กินไปแล้ว2 หวี นั่นคือให้เองได้ให้รางวัลตัวเองไม่ได้ให้ไง
<laughs> โอ้โหแล้วก็พูดหลับต่อ
สักหน่อยแล้วกัน
โอ้โหนะครับผมยังไม่ตื่นนะฮะคือบนดอยอากาศดีนะครับ ก็
อากาศดี
อากาศดีดีนะครับ
ครับ
กลางคืนก็เย็นสบายนะครับ เพราะว่า ไม่ร้อนนะครับ อยู่กับใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้เราก็จะพาพายอ๊อดนะครับมาเดินออกกำลังกายกันนะครับ ผม อาการเขาดีขึ้นแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ ผม นี่ โอเค ไปกันเลยครับ เอาดิ พลายอ๊อดนะครับ เมื่ออาการเขาดีนะครับ เราแทบไม่ต้องใช้ตะขอก็ได้นะครับผม แล้วดูลักษณะเขาก็อาการดีนะครับ แล้วก็ยอมให้เราเข้าใกล้อย่างนี้นะครับผม ก็สบายมากนะครับผม เนาะ อ๊อดเนาะ ไม่มีรางวัลให้ลูก ไม่มี โอเคนะครับ แต่เราก็มีโซ่ก้อมไปด้วยนะครับวันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโซ่ก้อมนะครับผม โซ่ก้อม โซ่เราไปผูกด้านล่างนะครับ วันนี้เราจะไปผูกในที่ร่มๆหน่อยนะครับ ไปอาบน้ำด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปเลย ถอย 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 ไปไหน ถอยดิ ถอยลูก ถอย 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 ฮะ อันนี้จะเป็นโซ่ก้อมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องมีโซ่ติดตัวไว้ด้วยนะครับ เราก็จะได้ผูกด้านล่างง่ายนะครับ อันนี้โซ่ก้อมนะครับ คือไม่หนักนะครับผม โซ่เล็กมาก อ่ะ มาจับบน เฮ้ย ถอย ถอย จับบน สูง ถอยดิ ถอย เฮ้ย เฮ้ย ถอยสูง โอ้ย มาจับดิ จับดิ ถอย เอาขึ้นบนหน่อยเร็ว ดี ดี ขึ้นใหม่ลูก ขึ้นดีๆลูก โอ้โห ถอยละ ขึ้นดีๆ สวยๆ หน่อยเร็ว โอเคนะครับ ก็อาจจะไปกันเลยนะครับ <laughs> ขึ้นบนหลังช้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม ดูขุนศึกเรานะครับ นี่ อ๊อดหิวครับผมก็ ช่วงที่กักตัวก็อาจจะกินไม่ค่อยอิ่มเหมือนตอนได้เดินออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็จะได้กินบ่อยนะครับผม นี่ฮะ โอเคนะครับวันนี้เราก็จะพาอ๊อดเดินออกกำลังกายนะครับผมข้างหลังอ๊อดก็จะเป็นด้วยโคลนนะครับยังไม่ได้อาบคือเรายังไม่ได้อาบน้ำที่ลำธารที่ น้ำแรงๆครับก็เลย เราแค่อาบเปียกๆนะครับ ในช่วงที่กักตัวนะครับผม เราก็จะพาอ๊อดนะครับ ตอนนี้เดินออกกำลังกายกันนะครับก็ทุกเช้าคือการออกกำลังกายของช้างนะครับช่วงที่กักตัวคือไม่ได้ออกกำลังกายอยู่กับที่นะครับผม แต่วันนี้จะพาออกกำลังกายกันนะครับนี่นะฮะ ก็ ดีใจนะครับที่อ๊อดหายปกติดีนะครับผมก็ดีใจนะครับผม ได้นั่งได้ดูแลเขา ใกล้ชิดเขามากขึ้นนะครับผม ก็เราเป็นควานเราก็ภูมิใจนะครับที่ช้างเราเห็นนิสัยเขาปกติดีแล้วนะครับผมก็ ยังไงก็ขอให้เป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ขอให้พระคุ้มครองด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้ก็ดีใจนะครับ ได้พลายอ๊อดกลับคืนมานะครับใน นิสัยเหมือนเดิมนะครับ เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม นี่นะครับก็ออกกำลังกายกันนะครับผม ต่อไป ไปเอาเลย เส้นทางต้องไปอีกยาวไกลนะครับระยะทาง2 กิโลนะครับ เช้านี้